今熱い魂を解き放て未来へと、失った真実を求めて、誓い合う友情に襲い来る暗闇を焼き尽くせ、燃え上がる炎で。どんな悲しみの後も深い闇を越えて、遥かに朝日が天と地を染めるように。 Keep on shining, shining 輝きを Keep on shining your eyes. Keep on shooting, shooting 解き放て Keep on shooting your soul 熱く燃える想いを。
พวกชูโรโตะรีบกลับไปช่วยวิชุนที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินที่ปราสาทเทนคุเด่นแต่ในระหว่างทางต้องพบกับสามสัตว์อสูรคนสุดท้ายอาคารานาตะขวางทางพวกเขาอยู่พวกอาคาราตะทั้งหมดคือสามสัตว์อสูรเมื่อหมื่นปีก่อนถูกวิชุนปิดผนึกขังไว้และเขาคือเผ่านักรบอาชูรา พวกชูโรโตะ ถูกอาคาราตะลอกเลียนแบบวิชาคอยมันโจมตีกลับพวกชูโรโตะ สถานการณ์ตอนนี้อันตรายมากทีเดียว เสนอตอนการรวมตัวของเกราะ เอาเลยค่ายจิโอมาดาร่า
นี่ยังเหลือพลังโซมามากขนาดนี้เหรอ
ขอร้องล่ะหยุดเถอะทุกคนต้องตายนะ
จัดการเลย
คารุล่าโอเรกะ
ริโอเรียวมะ
เทนโอฮิวงะ
ชิโรโอชิโรโตะ จิโอมา
จิโอมานา
มันดาราจิน
ดาราจิน
เจ้าพวกไม่รู้จักจำ วิชาของพวกเจ้ามีอยู่ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ข้าจะบอกให้ จิโอมาดาราจินเนตรแห่งวิหกไฟ
จิโอมันดาราจิน เนตรแห่งมังกร
จิโอมันดาราจิน เนตรแห่งเขี้ยวพยัคฆ์
บ้านะ วิชาของพวกมันโจมตีเราได้ เจ้าพวกนี้มันผิดจากเมื่อหมื่นปีก่อนมากเลยทีเดียว
จิโอมันดาราจิน เนตรแห่งสิงโต
ข้าไม่นึกเลยว่ามันจะร้ายกาจขึ้นมากถึงขนาดนี้ จิวะ
มันดาราจิน
รวมพลัง
ปราบมาร ตอนนี้ล่ะ ชูราธนูเพชรเพลิงพิฆาต ย่าอ่ะ
หน่อยแน่ อ้อ โอ้ย พวกแก แกร้ายมาก
สำเร็จแล้ว
อืมต้องให้ได้อย่างนี้สิ
เจ้าพวกหน้าโง่ทั้งหลาย ไง
เอ่อ ฮะเอ่อฮะ
อะไรกันเจ้านั่น ค่ายมันดารา ยังทำอะไรมันไม่ได้
ดูเหมือนว่าข้าเนี่ยควรจะต้องเอาจริงกับพวกเจ้าซะแล้วนะตอนนี้ โซมาของมันไม่ได้ลดน้อยลงสักนิดโซมาของพวกเจ้า คิดว่าจะมาสู้กับฟุโดมิโอโออารานาดะได้อย่างนั้นเหรอ
หน่อยเนี่ย
ตอนนี้วิชุนก็กลายเป็นหินไปแล้ว เผ่านักรบอาชูล่าเจ้าโซมาด้านมืดคือผู้ชนะ ไม่มีแดนแห่งเทพอีกต่อไปแล้ว
เจ้าบ้าเอ้ย
ฮะ มีคนใช้โซมาทำการต่อสู้กันอยู่
เพราะอะไรอย่างนั้นเหรอ
ทำยังไงดีเด็กนั้นยังปลอดภัยดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางทีเขาอาจจะเจอสามสัตว์อสูร รีบไปกันดีกว่านะอย่าช้าเลยฮึ
สารัต
หืม
สารัต จะไปหาพวกชูรโตะและรวมกับเขา
เอ๊ะมายุรินี่เจ้าคิดจะทำอะไรของเจ้าน่ะ
เขาจะไปเทนคุเดนเพียงลำพังเท่านั้น
เทนคุเดนเหรอ
มีแต่พวกเขาเท่านั้นที่สู้อิโดล่าได้พวกชูรโตะจะถูกขัดขวางแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด พวกเราจะต้อง ต้องช่วยพวกเขาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
มายุริ เจ้าจะไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ไปที่เทนคุเดนนั่น อย่าพูดอะไรบ้าๆเลย เวลานี้ที่นั่นมีมีแปดเทพคอยคุ้มครองแล้วเทนคุเดนยังมีพวกทหารชั้นเทพอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
แต่ว่าในตอนนี้แดนแห่งเทพกำลังจะพินาศ เราเสียเวลาต่อไปไม่ได้แล้ว สารัต ฝากไปบอกพวกชูรโตะได้ว่า ไปเทนคุเดนทางประตูสวรรค์จิคุบอน เรื่องของพวกชูรโตะข้าฝากด้วย
มายุริ
จะไม่ต้องห่วงข้าหรอกข้าไม่ตายง่ายๆอยู่แล้ว
เจ้าจะต้อง เจ้าจะต้องกลับมานะ
ข้าจะไปรออยู่ที่เทนคุเดน
อ้อ อ้ออ้อ อ้อ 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 เฮ้ย เฮ้ย อ้อ
ข้ามีความสุขมากจริงๆเวลาที่เห็นพวกเจ้าทรมานแบบนี้ น่าเสียดายที่ท่านวิชุนไม่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง <laughs>
เรียวมา ยา
ฮะ ฮะ อีกแล้วเหรอเนี่ยทำไม ทำไมถึง ถึงไม่ขยับแล้วเนี่ยนะ
ริวโอเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน ก็มายืนอยู่ต่อหน้าและพุ่งเข้ามาโจมตีข้าแบบนี้เหมือนกันใช่ แล้วริวโอคนนั้นก็สร้างบาดแผลไว้ที่อกของข้า ถ้าไม่เกิดบาดแผลขึ้นมาซะก่อน วิชุนก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะข้าได้ หนึ่งหมื่นปีหลังจากนั้น ข้าก็ได้มาพบกับเกราะเทพของริวโออีก แล้วก็ได้กลับมาล้างแค้นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง มันทำให้ข้ามีความสุขมาก
จะเป็นยังไงฉันก็ไม่รู้ด้วยหรอกนะมาเล่าเรื่องเมื่อหมื่นปีก่อนให้ฟังอ่ะเอาแต่ผูกพยาบาทคนอื่นเขา
ไม่ได้พยาบาทอย่างเดียวนะ แถมยังเกลียดผู้หญิงอีกต่างหากด้วย <laughs> ยังยืนไหวกันอยู่อีกแล้วเนี่ย
ต้องช่วยท่านวิชุนให้ได้เอาแดนเทพของเรากลับคืนมาข้าไม่ยอมตายไปง่ายๆหรอก
โอ้โห ข้าขอชมเชยในความพยายามของเจ้าแต่ว่า พวกเจ้าไม่มีทางเปลี่ยนแปลงชะตากรรมที่ต้องถึงการพินาศของแดนแห่งเทพได้หรอก
ว่าไงนะ
หลังจากนั้นแดนแห่งเทพ ก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจโซมาแห่งความมืดของเผ่านักรบอชูล่าของพวกเรา <laughs>
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ชูราโตะ เจ้า ต้องไปจัดการอินโดรามันคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุด เราแพ้แน่ถ้าเจ้าตายไปสักก่อนฮึ ฮะ
ทุกคน อ้อ
ชูชูราโตะ
อ้อเฮ้ย อ้ออ้อเฮ้ย
เสร็จไปหนึ่งคน
เอ้ย ฮะ
จบแล้วชูราโอจะเป็นคนแรกนะ
โถ่เว้ย ชูราโตะ
ชูราโตะ
ตาย นั่นใครอะ
バクサマンダーボダナンソバタエンウンシッチ。
ซอรัส
น่ากลัวเขาจะมาได้ถูกเวลาแล้วสินะเนี่ย
บังอาจใช้หนอนปีศาจชั้นต่ำมาเล่นงานข้าเหรอ
ชมันไม่ใช่แค่นี้หรอกเฮ้ย
นี่ ยังมีคนคิดจะเป็นศัตรูของข้าอีกคนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
地獄。
ข้าจะช่วยส่งเจ้าไปยังที่ที่เหมาะสมเอง ข้าจะส่งพวกเจ้าทั้งห้าลงนรกให้หมด
ナウマクサンマンダーバザラダン。センダマタラシャダスハタヤウンタラタカンマン。ああ。
เกราะของกันดาริเน่ เกราะของโกซันเซเมียวโอ พวกเราทั้งสาม จงมารวมกันเหมือนเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน
ฮะนั่นมันเกราะของกันดารินี่และโทไรโด
รวมร่างเกราะเทพ
นั่น นั่นมันเออนั่น
เกราะพวกนั้นรวมตัวกันเกราะของกันดารินี่และโทไรโด รวมกันกับร่างอัครานาตะ
เกราะเทพรวมร่างกันได้เหรอเนี่ยโกหกแล้ว ใช่โกหก
หน่อยเนี่ยเกาะรวมร่างกันเหรอ มันก็ยิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิมขึ้นหลายเท่าสิท่า
รู้สึกถึงความแข็งแกร่ง เมื่อสามสัตว์อสูรรวมกันแล้วใช่ไหม อืม
นั่นนั่นมัน
ระวังให้ดีนะโซมาของเจ้านั่นกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ナウマクサンマンダーバザラダンカン。
จูกะกระสุนปืนแสง
ฮะเฮ้ย
อ๋อ
เออเออ
อ้า อ้า อ้า
オンクロダヤウンジャクソワカ。
เอออะไรกันอะหมอพวกนี้
ฮะเสียงระฆังอะไรอ่ะ อ่ะฮะ
เออ
ได้ยินมาก
อ่ะ
ข้าก็ได้ยิน
รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
เสียง
อ๋ออ๋อ
ข้างว่ายังไงก็ไม่รู้
อ๋อ เสียงพวกเนี้ย
เออ เออปวดหัวไปหมดเลยอะเออ
ข้าก็ปวดอุ๊ยพอได้ยินเสียงก็เป็นอย่างนี้
ให้ตายสิอ๋อ อ๋อ
โอ้ย
เออเออเออ ปวดหัว
อยู่แบบนี้ไปก่อนสักพักนะ
เออเออเฮ้ย โถ่เว้ยเจ้านั่นมันใช้พลังปีศาจอะไรกันนะ
เป็นอะไรไปหรือเปล่าล่ะ
แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะ คุณน่ะมาช่วยผมเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก ความจริงแล้วข้าชอบเด็กผู้ชายอย่างเจ้ามากนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะผมอ่ะไม่ชอบผู้หญิงที่แก่กว่าหรอกนะครับ
<laughs> อย่าเข้าใจผิดสิข้าไม่ได้หมายถึงเรื่องแบบนั้น ข้าแค่อยากจะบอกว่าเออจริงสิโซมาของเจ้าเป็นตัวกำหนดอนาคตแดนแห่งเทพเลยนะ
โซโซมาของผมนั่นเหรอครับ
เจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยท่านวิชุนได้ ทำให้แดนแห่งเทพกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก ไม่รู้สินะอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็ได้ เพราะเหตุนั้น ข้าจึงคอยช่วยเจ้าอย่างไงแล้วนี่แหละคือเหตุผลของข้า
ช่วยเหลือผมแล้วฮะ แต่ว่าผมกับคุณเพิ่งจะ เออเฮะฮะเออ
หลับตาลง
ฮะ
ทำแบบนั้นโซมาไม่มีทางตื่น
เออ
เมื่อหลับตาลงโซมาของเจ้าจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นถ้าหากไม่มีสมาธิ
ใครอะ
ถึงเจ้าจะมีโซมาก็ไม่มีวันตื่นได้อย่างแน่นอนเลย
โหยฉันไม่มีทางเลือกสินะเนี่ยฮะ
ナーマクサンマンダーアビラウンケンソアカナーマクサンマンダーアビラウンケンソアカ。
เสียงในตอนนั้น ใช่แล้วซารัสปลุกผมให้ตื่นนี่
หนีไปกันหมดแล้วเหรอ พวกแปดเทพคุ้มครองขี้ขลาด
เฮ้ยหน่อยแน่
อยู่นั่นเหรอ
เอ้ยยะ ทางนี้ข้าจัดการเอง รีบไปรวมตัวกับพวกฮิวงะได้เลย
ซารัสคุณคนเดียวไม่ไหวหรอกนะ
ถ้าจะอยู่อยู่ที่นี่กับข้า ข้าก็เคลื่อนไหวไม่ถนัดหรอก ข้าเองจะจัดการกับเจ้านั่น เจ้ากับฮิวงะรีบกลับไปที่เทนคุเดนเร็วเข้าเข้าใจนะ
ฮะซารัสเอ้ย
หืม เออข้าเกลียดผู้หญิงจริงๆเลย
ไม่มีมันชูโรโตะก็จะทำทุกอย่างได้สำเร็จ เมื่อเรียบร้อยแล้วคอยไปพบกันที่เทนคุเดนก็แล้วกันนะ
เอ๊ะอะไรกัน
ナウマクサンマンダーボダナンダサバロダーベスソアカ。
ชิคิกามิค่ายพายุลมทอร์นาโด
นี่มัน
この
วิชาของข้าซารัสเหนือกว่าวิชามารของเจ้ามากมายนักเจ้าไม่มีทางทำลายมันได้แน่
<laughs> วิชากระจอกกระจอกพวกนี้ มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเนะ มาเข้ามา
ไร
จูกะ กระสุนปืนแสง <laughs> แค่นี้ก็จบแล้ว เอ๊ะ แก
ชูโรโตะ
ฉันไม่ให้แกฆ่าซารัสหรอกนะ ชูราธนูพิฆาตมัน
นี่
ฮะอ้าอ้าอ้า
ชูโรโตะ
อ้า
มีความพยายามที่จะตายเหลือเกินนะ อย่างนั้นก็ได้ข้าจะไม่ยอมให้เจ้ารู้สึกเจ็บปวดเลย
ชูโรโตะรีบหนีไปเร็วเข้า ชูโรโตะ
ナウマクサンマンダーバザラダンカン。死ね。
จงตายซะจูกะ กระสุนปืนแสง
ฮะ
ยา
อ๋อ ซอรัส ซอรัส
生まれた日から人は旅して遥かな星をいくつ数える。無限のきらめきは夜空のささやき。迷い惑わされて風がさらってゆく。ああ運命教える星に導かれ、ああ心のメイズをさまよい続ける夢の旅人。